อาตมาจะขอถวายพระพร พระมหาบพิตรในด้าน ของพุทธจริต คำว่าพุทธจริต แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์ของความฉลาด นี่ท่านที่มีจริตเนื่องในความฉลาดหรือว่ามีอารมณ์ในความฉลาด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้กรรมฐานสนับสนุนไว้สี่อย่าง จริตทั้งสองรายการคือศรัทธาจริตกับพุทธจริต ที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงยกย่องสรรเสริญ ว่าเป็นจริตที่จะพึงเข้าถึงมรรคผลได้โดยง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศรัทธาจริตสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กรรมฐานสนับสนุนไว้ในขั้นพระโสดากับสกิทาคา สำหรับพุทธจริตนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้พระกรรมฐานสนับสนุนไว้เข้าถึงอรหัตผล ดังนั้นองค์สมเด็จพระทศพลเห็นว่าเป็นคนฉลาด จึงได้ให้กรรมฐานเฉพาะคนฉลาดไว้เพื่อปฏิบัติ สำหรับท่านที่มีอารมณ์ เป็นพุทธจริต จะสังเกตได้ง่าย ว่าเป็นคนมีสมองไวมีความเฉลียวฉลาด สามารถในเหตุการณ์ทั้งปวงเกือบทั้งหมด วิชาการใดๆซึ่งไม่เคยศึกษามาในการก่อน แต่มีนิสัยในการลอกแบบนี้อย่างหนึ่ง นิสัยค้นคว้าด้วยสมองของตนเองอย่างหนึ่ง โดยใช้การสังเกตการ เรียกว่าเป็นการศึกษานอกมหาวิทยาลัยหรือว่าการศึกษานอกโรงเรียน ท่านคนประเภทนี้ที่มีจริตแบบนี้สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เกือบทั้งหมด ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของมนุษย์ธรรมดา และก็สามารถจะผ่านสายตาไปได้แล้วท่านประเภทนี้ทำได้ คำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นพุทธจริต เพราะว่ามีจิตอบรมมาแล้วด้วยดีในอดีตชาติ ดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ จึงให้กรรมฐานเฉพาะคนฉลาดไว้ สำหรับท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริต ขอประทาน ขอใช้คำวาจาว่าเป็นคนฉลาด พุทธจริตคือคนฉลาด สมเด็จพระบรมโลกนาถให้กรรมฐานเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติด้วยความนึกคิดไว้สี่อย่าง คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สอง จตุธาตุประฐาน สี่ พิจารณากันห้าว่าเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เนื้อสามอาหาเรปฏิกูลสัญญา พิจารณาอาหารว่าเป็นของสกปรก ไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นและในสีของอาหาร ไม่มัวเมาในเรื่องของอาหาร และสี่อุปสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ รวมความว่ากรรมฐานทั้งสี่อย่างนี้ ถ้าคนไม่ฉลาด มีความขลาดในชีวิต เขาจะไม่ยอมคิดถึงความตายเป็นสำคัญ เมื่อคิดถึงความตายขึ้นมาเมื่อไรก็มีแต่ความหวาดหวั่น แต่สำหรับท่านที่ทรงปัญญาสูงคือพุทธจริต จะมีอารมณ์คิดถือว่าความตายเป็นของธรรมดา ไม่ใช่ของแปลกเพราะทราบอยู่แล้วว่าคนและสัตว์เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น คนทุกคนต่างคนต่างเดินเข้าไปหาความตายด้วยกันทุกวันทุกเวลา จึงเห็นว่าความตายเป็นกีฬาของชีวิต คำว่ากีฬาเป็นการสนุก เป็นการแสดงออกเป็นการออกกำลังทำให้ร่างกายรื่นเริงทำร่างกายแข็งแรงมีความรื่นเริงอยู่เป็นปกติ เพราะคำว่านักกีฬาจริงๆไม่ใช่อันธพาลเข้าช่วย ก็จะเห็นได้ว่าท่านผู้นี้มีความรื่นเริงหรรษาตลอดเวลาเพราะหนึ่งสุขภาพดี สุขภาพทางร่างกายดีสุขภาพทางจิตใจดีมีการเสียสละจึงเรียกว่านักกีฬา สำหรับท่านที่มีปัญญาฉลาดประเภทพุทธจริต ท่านก็มีอารมณ์จิตเห็นความตายเป็นกีฬาของชีวิต เพราะนักกีฬาเมื่อพูดถึงการแข่งขันกีฬาเมื่อไร ความกระปรี้กระเปร่าจะปรากฏกับใจเขาทันทีมีความยินดีเรื่องการที่จะเข้าแข่งขันและแสดงกีฬา เพราะว่าเป็นกิจที่เขาจะพึงทำพร้อมที่จะลงสนามเสมอ ทั้งสนามซ้อมและสนามแข่งขัน แม้ว่าจะมีความเหนื่อยยากมีความร้อนมีความหนาวเพียงใดก็ตามทีท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ย่อท้อแต่การฝึกซ้อมและการแข่งขัน ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด สำหรับท่านที่มีน้ำใจฉลาดจัดว่าเป็นประเภทพุทธจริต มีอารมณ์คิดค้นคว้าหาความจริงอยู่เป็นปกติ จึงมีความรู้สึกว่าความตายเป็นกีฬาของชีวิต ทั้งนี้ก็เพราะว่า จะคิดว่าเป็นกีฬาหรือไม่เป็นกีฬาก็ตาม วันเวลาล่วงไปล่วงไปชีวิตของคนของสัตว์ก็เคลื่อนไปหาความตายทุกขณะ นั้นท่านมีที่มีความฉลาดจะมีความรู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องปกติของขันธ์ห้าคือร่างกาย ยังไงยังไงก็ต้องตายกันแน่จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน เจ็บป่วยตายแก่ตายไปเองแล้วมีอุบัติเหตุตายไม่สำคัญตายเหมือนกันหมด ในเวลากำหนดของความตายของชีวิตเป็นของไม่แน่นอน อาจจะตายเมื่อแก่อาจจะตายเมื่อวัยกลางคนอาจจะตายเมื่อหนุ่มสาวอาจจะตายตั้งแต่เป็นเด็กบางคนถ้าเกิดมาไม่ทันจะพ้นครรภ์ของมารดาก็ตาย นี่เป็นอันว่าความตายเป็นกีฬาประจำใจของท่านผู้เป็นพุทธจริตมีจิตที่มีอารมณ์ฉลาด จึงมีความไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าการเกิดแล้วก็เดินเข้าไปสู่หาความตายเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ คนกว่าจะเกิดขึ้นมาได้ก็แสนลำบาก ก่อนที่จะเกิดมาจากไหนเราไม่ทราบ แต่ถ้าว่าขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาถ้าเราจะนึกน้อมใจเข้าไปว่าดูภาพของเด็กในครรภ์ จะนั่งอยู่ในสภาพคุดคู้เหยียดเท้าเหยียดมือก็ไม่ได้ มีสภาพเหมือนกับว่าคนนั่งกอดเข่า จะนั่งชันเข่าใช้เวลาประมาณ10 เดือน นับตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเมื่อปฏิสนธิใหม่ๆ จิตเข้าสู่ครรภ์ของมารดา สภาวะของก้อนเลือดยังไม่ใหญ่ก็ยังรู้สึกว่ามีความสบายสำหรับห้องนั้น มีอุปมาเหมือนกับคนนอนอยู่ในห้องกว้างๆเมื่อต่อมาก้อนเลือดนั้นจับกลุ่มมากขึ้นเป็นร่างกายขึ้นมา ก้อนโตเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าห้องคือครรภ์ของมารดานั้นแคบลงไปทุกที ในที่สุดเมื่อร่างกายนี้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเต็มที่ก็ปรากฏว่าห้องคับตัว ไม่สามารถจะเหยียดมือและเหยียดเท้าออกไปได้ อาการอย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทรมานกายทรมานใจ จะปวดจะเมื่อยเป็นประการใดก็ตามทีขยับเขยื้อนกายไม่ได้มันเป็นการทรมานอย่างที่สุด ขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาก็แสนจะลำบาก ถ้ามารดาบริโภคอาหารร้อนเกินไปเผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไป หรือว่าเคลื่อนไหวกายมากเกินไปเด็กที่อยู่ภายในก็มีความลำบาก มีทุกขเวทนา ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดขึ้น ความจริงการอยู่ในครรภ์ของมารดาเต็มไปด้วยความทุกข์ เรียกว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์แต่คนมองไม่เห็น ความจริงไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อก็น่าจะคิดด้วยตาของปัญญา เมื่ออาศัยปัญญามีอยู่คนจะรู้ได้สำหรับท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริต คือจิตประกอบไปด้วยความรู้หรือจิตประกอบไปด้วยความฉลาด ย่อมเห็นโทษของการเกิดตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา นี่เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาขณะที่อยู่ในครรภ์มารดามีความอบอุ่นจากธาตุไฟของมารดาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ทำให้ร่างกายสบาย เวลาคลอดจากครรภ์มารดาออกมาใหม่ๆกระทบความร้อนกระทบความหนาวจากอากาศซึ่งสัมผัสใหม่มีการแสบตัว จึงร้องเจ้าออกมาแต่หมอตำแยบางคนเข้าใจว่าเด็กร้องเสียงดังมีความแข็งแรงดี แต่ความจริงไม่ใช่ความแข็งแรงของเด็กก็อาจจะเป็นความแข็งแรงก็ได้แต่การร้องนั้นไม่ใช่ดีใจ หรือว่าไม่ใช่มีความพอใจใดๆเป็นการแสบกายที่ทนไม่ไหวเพราะมากระทบกระทั่งกับอากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาในการก่อน มีความหนาวและความร้อนเป็นต้นทนไม่ไหวจึงร้อง นี่จะเห็นได้ว่าแม้แต่คลอดจากครรภ์มารดาก็เป็นทุกข์เสร็จแล้ว ไม่เป็นเรื่อง ต่อมาเมื่อคลอดจากครรภ์มารดาอาหารที่เคยอยู่ในครรภ์ได้รับการสัมผัสคือหล่อเลี้ยงจากครรภ์ของมารดา มารดาบริโภคอาหารอะไรเข้าไปร่างกายก็ผลิตอาหารส่งให้เด็กทางสมอง แต่การออกจากครรภ์มารดาและโอกาสนั้นไม่มีคราวนี้เกิดความลำบากใหญ่ หิวขึ้นมาเมื่อไรมารดาไม่ทราบบุคคลผู้เลี้ยงไม่ทราบ เขาจะทราบต่อเมื่อเด็กแสดงการร้องให้ปรากฏ เมื่อหิวจนกระทั่งทนไม่ไหวจึงร้อง นี่แสดงถึงความลำบากพระพุทธเจ้ากล่าวว่า ชิฆฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคคือเป็นอาการเสียดแทงอย่างยิ่งนี่เป็นปัจจัยของความลำบากการเลี้ยงตัวเองไม่ได้ เป็นทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะบิดามารดาผู้เลี้ยงยังไม่รู้ ในที่สุดก็ต้องถ่ายราดลงมาทั้งที่กลิ่นมีความเหม็น ก็ต้องทนเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ ปัจจัยส่วนนี้ก็เป็นความทุกข์ ถ้ามีอาการป่วยไข้ไม่สบายก็บอกใครเขาไม่ได้ กว่าเขาจะทราบไอ้ความทุกข์ทรมานการเสียดแทงทั้งหลายเหล่านั้นก็แสดงออกมาจนมาก ทนไม่ไหวร้องบิดกายบ้างกำมือกำเท้าบ้างอย่างนี้เป็นต้น สำหรับคนผู้มีปัญญาคือมีความฉลาด มีความเข้าใจชัด ว่าการเกิดเป็นทุกข์ความทุกข์ไม่มีแต่เท่านี้ เมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มีความทุกข์ในการปรารถนาในการแสวงหาคู่ครองบ้าง เมื่อยังไม่ได้สมความปรารถนาก็เป็นทุกข์ เมื่อได้มาแล้วก็เสริมความทุกข์ให้มากขึ้น เพราะว่าลำพังตัวเองมีความสุขพอสมควรทุกข์บ้างก็ไม่มาก เมื่อมีคู่ครองก็มาก็ต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งไม่ใช่คนคนเดียว ในการกระทบกระทั่งกันซึ่งกันและกันด้วยอำนาจความรักเป็นปัจจัย เป็นเหตุนำมาถึงความเศร้าโศกเสียใจเป็นเหตุนำมาถึงอันตรายที่จะพึงถึงตัว ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ความรักความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายจะพึงมีมาได้จากความรักเป็นปัจจัย ถ้าหากว่าเราไม่รักเราไม่พอใจสักอย่างเดียว ใครจะป่วยใครจะตายของจะหาย อะไรก็ช่างถ้าไม่สนใจไว้ก่อนความเศร้าโศกเสียใจมันไม่มี ที่มีความเศร้าโศกเสียใจขึ้นมานี้ก็เพราะทุนเดิมมีความรักอยู่ก่อน นี่องค์สมเด็จพระชินวรทรงเห็นโทษของความรักความผูกพันเกินไปโดยไม่คิดถึงกฎธรรมดา นี่คนที่เกิดมาอาศัยกิเลสเป็นเครื่องนำหน้ามีความรักมีความพอใจมีความยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกัน ทั้งด้านสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องสลายไปจากไปความเศร้าโศกเสียใจมันก็ปรากฏ เหตุแห่งความรักจะมีขึ้นมาได้ความเศร้าโศกเสียใจจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นสำคัญ ถ้าไม่เกิดที่อย่างเดียวจะมีอะไรมารักกัน จะมีอะไรมาหวงแหนจะมีอะไรมาเป็นเครื่องแยกตัวกันและจากกัน ที่นี้กล่าวว่าอันตรายจะพึงเกิดขึ้นมันได้ก็อาศัยความรักเป็นเหตุ นี่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสชี้เห็นชัดๆว่าคนที่เรารักก็ดีของที่เรารักก็ดี ถ้าใครมาล่วงละเมิดสิทธิของเราเราพร้อมที่จะป้องกันสิทธิทั้งหลายเหล่านั้น ในขณะที่จะเข้าไปป้องกันก็ต้องเกิดการต่อสู้กัน ประกาศตนเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ละเมิดสิทธิตอนนี้อันตรายจะพึงมีได้ เพราะอาศัยความรักเป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เห็นว่าท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริตคือมีจิตมีความรอบรู้เป็นคนฉลาด สามารถจะพิจารณาผลแห่งความเกิดว่าเป็นทุกข์ ในว่าชาติเป็นทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ จะเห็นได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงแสดงว่า จึงแสดงให้บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ทราบชัดว่าท่านจะต้องตายเป็นปกติ แต่ว่าก่อนที่จะตายท่านเป็นทุกข์ก่อน ทุกข์เนื่องจากความเป็นอยู่ทุกข์เนื่องจากความสัมพันธ์ ในเมื่อเวลาความใกล้จะตายขึ้นมานั้นความทุกข์จากขันธ์ห้ามันก็มีมากขึ้นเพราะทุกขเวทนามาบีบคั้นประสาทจนทนไม่ไหวจึงตาย นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงทราบชัด ว่าท่านที่มีความฉลาดไม่มีความหวั่นไหวในความตาย เพราะรู้ตัวว่าจะต้องตาย และก็รู้ตัวอยู่ว่าการเกิดมาก่อนที่จะถึงตายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ และความตายนี้ก็ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงแนะนำให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ใช้ปัญญาพิจารณากรรมฐานที่มีคุณใหญ่ต่อไปเพื่อความไม่ประมาท โดยคิดว่าในเมื่อความเกิดมันเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความเกิดเกิดมาเพื่อความตาย ทรัพย์สินทั้งหลายที่จะพึงหามาได้ด้วยความยากลำบากในที่สุดก็พลัดพรากจากกันเมื่อถึงความตายเข้ามาถึง เมื่อความเกิดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ทุกข์แล้วก็ต้องตายถ้าตายแล้วเกิดมาใหม่จะมีประโยชน์อะไร ก็ต้องกลับมาทุกข์ตามนี้ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไม่ก็หาความที่สุดไม่ได้ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำ ให้หาที่สุดของความทุกข์ให้พบ ก็เดินก้าวเข้าไปหาที่สุดของความทุกข์ คำว่าที่สุดของความทุกข์ก็คือไม่ต้องการมีความทุกข์ต่อไป สำหรับวันนี้เสียงไม่ดีเหมือนกันคอไม่ดี ขอพระราชทานอภัยถ้าฟังไม่ถนัดก็เสียงไม่ชัด แต่ว่าโทษของขันธ์ห้ามันรบกวนมาก นี่เรื่องมาจากปาณาติบาตในอดีตชาติมันมารบกวนก็ขอใช้หนี้มันไป จนกว่าจะถึงวาระหมดหนี้ เข้าใจว่าถ้าพยายามใช้อย่างนี้ไม่ช้าก็หมดความสุขก็จะมาถึงในวันหน้า จะเป็นยังไงก็ช่างในเมื่อร่างกายยังใช้งานได้ก็จะใช้งานให้เป็นประโยชน์ ตลอดไปเพื่อเป็นการสนองความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่ทรงสั่งสอนให้จิตใจมีความสุข ร่างกายจะทุกข์ก็เชิญทุกข์ แต่ใจไม่ยอมทุกข์ด้วย เพราะไม่อยากจะช่วยความทุกข์ให้มันมีความเจริญขึ้น มันจะเป็นยังไงก็เชิญเป็นไปตามอัธยาศัยของมันตายเมื่อไรสบายเมื่อนั้น เป็นอันว่าถือว่าความตายเป็นกีฬา เอาอย่างท่านพุทธจริต คือท่านเป็นผู้มีจิตฉลาดก็เลยขอตามความฉลาดของท่านถึงแม้ว่าจะไม่ได้ 100% ได้ติดมาบ้างสักเปอร์เซ็นต์ 2% ก็พอใจ ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำท่านผู้มีทรงพุทธจริตจิตมีความฉลาด ว่าความตายในอดีตชาติมันมีมาไม่น้อย ควรจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทำความตายให้ถึงที่สุด หมายถึงความว่าเลิกตายกันเสียทีจบความตาย ไม่มีความเกิดต่อไปถ้าไม่มีความเกิดต่อไปตัวทุกข์ที่มาจากขันธ์ห้ามันก็ไม่มีอีก ทำยังไงจึงจะก้าวต่อไปถึงความไม่เกิดตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าท่านจงพิจารณาขันธ์ห้าของท่านว่ามันมีอะไรเป็นปัจจัย มีอะไรเป็นเครื่องสั่งสมก่อตัวขึ้นมา สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงแนะนำว่าท่านมีความฉลาดอยู่แล้วจงใช้ความฉลาดให้เป็นประโยชน์ แล้วก็จงเห็นโทษของธาตุสี่ได้แก่ขันธ์ห้า หรือว่าเห็นโทษของขันธ์ห้าที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มองดูขันธ์ห้าด้วยเจตนาดี คือเอาความฉลาดเข้ามองไม่ใช่ความโง่เข้ามอง ว่าขันธ์ห้าที่เรียกกันว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งทั้งห้าประการนี้มีอะไรสำคัญ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือรูป ถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียว เวทนาจะมีมาจากไหน สัญญาเป็นเครื่องกำหนดรู้ว่าเรานั่นเป็นเรานี่เป็นเรานั่นเป็นของเราจะมาจากไหน สังขารอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจให้คิดไปด้านอกุศลจะมีมาจากไหน วิญญาณประสาทแห่งการรับสัมผัสความหนาวความร้อนความเย็นความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบาย ในความเจ็บความปวดจากขันธ์ห้า จากรูปจะมีมาจากไหน นี่ถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียว ขันธ์สี่ต่อไปไม่มีประโยชน์เพราะขันธ์สี่ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นขันธ์ที่เกาะรูป เมื่อรูปสลายตัวเมื่อไรขันธ์สี่ก็สลายเมื่อนั้น คำว่าวิญญาณในขันธ์ห้าไม่ได้หมายถึงจิต ในสมัยนี้เขาใช้ศัพท์ว่าประสาทเป็นการสมควรเห็นว่าถูกต้อง ควรจะนำศัพท์นี้มาใช้ตามศัพท์สมัยใหม่จะได้เข้าใจกันชัด เพราะหลายท่านเอาจิตญาณกับจิตเข้าไปผสมผสานกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เป็นเหตุทำให้จิตใจฟั่นเฟือนจับจุดแห่งความจริงไม่ได้ นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชี้ชัดลงไปบอกว่า เรื่องที่จะมีความทุกข์เนื่องจากร่างกายก็เพราะธาตุสี่เป็นสำคัญ ถ้าธาตุสี่ไม่ก่อตัวขึ้นมาร่างกายแล้วขันธ์อีกสี่ขันธ์ที่เรียกว่าขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือตัดรูปออกรูปเป็นธาตุสี่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็มีมาไม่ได้ อันนี้ก็มาเพ่งพิจารณาเพียงธาตุสี่ ว่ามันเป็นธาตุที่ควรจะบูชาและไม่ควรจะบูชา โดยเฉพาะธาตุที่มารวมตัวเป็นกาย ธาตุสี่มีอะไรบ้าง ของที่แข็งได้กันเนื้อกระดูกในร่างกายท่านเรียกกันว่าธาตุดิน ความอบอุ่นในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุไฟ ของเหลวมีปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลาย เหงื่อเป็นต้น อย่างนี้ท่านเรียกว่าธาตุน้ำ อาการพัดไปในร่างกายที่เรียกว่าลมหายใจบ้าง ท่านเรียกว่าธาตุลม เป็นอว่าส่วนใหญ่ของธาตุ ที่ประกอบก็มาเป็นร่างกายมีธาตุสี่ สำหรับธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ให้พิจารณาตามกฎของอนิจจลักษณะ ว่ามันมีความเที่ยงไหม มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ที่ประกอบกันเข้ามาเป็นกายมันเที่ยงหรือมันเป็นทุกข์ หรือมันเที่ยงหรือว่ามันทรงตัว พิจารณาไปแล้วเห็นว่าสภาพของธาตุสี่นี้มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆเกิดมาเป็นเด็กก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัย ต้องไม่เคลื่อนมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือว่าถ้าจะมาเที่ยงตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ต้องไม่แก่ หรือว่าจะเที่ยงตอนแก่มันก็ต้องไม่ตาย เป็นอันว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ได้อย่างนี้แสดงอาการของมันว่าไม่เที่ยง เนี่ยการที่มันไม่เที่ยงนะมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นความทุกข์ นั่งมองนั่งคิดตามความเป็นจริง ร่างกายที่ไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ สิ่งที่มองเห็นง่ายๆว่าไม่เที่ยงต้นปนปือมันตลอดวันนั่นก็คืออาหาร ร่างกายมีความเสื่อมไปเป็นปกติแต่ความเสื่อมเจ้าของร่างกายมองไม่เห็น เพราะว่าไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ถ้าใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาจริงๆแล้วจะมองเห็นชัดว่าร่างกายมันเสื่อมทุกขณะจิตที่เคลื่อนไป วันเวลาเคลื่อนไป ขณะใดก็ตามทีร่างกายความเสื่อมก็เคลื่อนไปตามนั้น กายก็เสื่อมลงไปด้วย เห็นความเสี่ยงได้ชัดก็คือร่างกายต้องการอาหารเข้าไปปนเปื้อยชดเชยกับสิ่งที่เสียไป <coughs> เสียงบางคำพูดออกมาไม่ชัด ก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดี ความจริงคอมันอาจจะดีแต่ใจคงจะไม่ดี สภาวะของคอมันมีสภาพไม่เที่ยง แต่ใจที่เข้าไปหาว่าคอไม่ดีแสดงว่าใจเลวไม่ยอมรับนับถือความจริงของคอ เมื่อทราบอย่างนี้ก็ปล่อยตามใจของใจ ปล่อยตามใจของคอปล่อยตามใจของกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน ไม่สนใจ ทำงานสำคัญของพระพุทธศาสนามีความสำคัญกว่าไม่ช้ามันก็ตาย ตายเมื่อไรสบายเมื่อนั้นเจ้าขันธ์ห้าที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ เจ้าขันธ์ห้าที่มีแต่อารมณ์อกตัญญูไม่รู้คุณที่เลี้ยงมาตั้งนานแสนนาน แต่มันก็ไม่รู้จักคุณไม่มีการยับยั้งการเคลื่อนไหวการทำลายตัวเองมันจะพังเมื่อไรก็เชิญ เชิญมันพัง พังเมื่อไรเลิกคบกันเมื่อนั้นความสบายก็เข้ามาถึง สำหรับเทปหน้านี้ก็มองดูเวลาก็เห็นว่าจะหมดเสร็จแล้วขอต่อหน้าต่อ